ในพื้นฐานทุกโพสต์ แนนสรุปออกมาให้มันคือหัวใจของการเขียน อันนี้ต้องบอกว่า แนนไม่เคยไปเรียนเขียนที่ไหนมาก่อนนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นจากประสบการณ์ตัวเองที่สะสมมาจากการอ่านแล้วก็ ลองผิดลองถูก มีไปเรียนอย่างเดียวคือเรียนเขียนบทภาพยนตร์นะคะที่ได้ใบประกาศมานอกนั้นก็เขียนเอง แต่ก็เลยสรุปออกมาให้เป็น สามตัวนี้ ตัวแรกก่อนจะเขียนถามก่อนว่าเราเขียนโพสต์เนี้ยเขียนเพราะอะไร เขียนเพื่ออะไรถามวอตกับตัวเองก่อน เช่นเขียนเพื่อต้องการความสนุกให้เพื่อนอ่าน เขียนเพื่อโปรโมทสินค้า เขียนเพื่อ แอบ tie-in อะไรบางอย่างหรือเขียนเพื่อสร้าง awareness สร้างการมองเห็น ให้คนมีส่วนร่วม จะมีจุดประสงค์ของการเขียนอยู่ ไอ้พวกแบบเอ่อยกตัวอย่างถ้า ก่อนที่แนนจะขายอะไรบางอย่าง สิ่งที่แนนจะทำคือการสร้าง awareness ให้กับตัวเอง การสร้างเพิ่ม engagement นั่นคือโพสที่ทำให้คนอื่นมีส่วนร่วมเช่นกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดวันนี้ยอดเข้าเท่านี้เพื่อนจะแบบอุ้ยยินดีด้วยยินดีด้วยให้คนคอมเมนต์เยอะๆให้คนแบบมี react กับโพสเรามันจะช่วยเพิ่ม engagement ให้กับ เฟซของเราอันนี้คือในเฟซส่วนตัวนะคะในเพจก็เหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นต่อไปเมื่อเราสร้าง engagement ได้แล้ว เราค่อยๆ tie-in เข้าไปก่อนเรายังไม่ขายนะเราโพสต์อย่างอื่นที่อาจจะมี ส่วนเกี่ยวเนื่องกับก่อนที่จะขายแล้วโพสต์สุดท้ายก็คือขายเลย มันจะเป็น story ไม่ใช่โพสต์เดียวจบนะเราจะต้องสร้างบางอย่างก่อนเพราะฉะนั้นก่อนก่อนที่จะเขียนทุกครั้งถามตัวเองก่อนว่าเขียนทำไมเขียนเพราะอะไร จุดประสงค์ของโพสต์นั้นคืออะไรไม่ว่าจะสั้นหรือยาวนะคะได้หมดเลย โพสต์สั้นก็คือไอ้โพสต์ที่เป็นสีสีด้านหลังกับโพสต์ยาวๆก็ ที่แบบให้คนอ่านเดี๋ยวเราจะมีเทคนิคว่าเราจะเขียนโพสต์ยาวยังไงให้คนอยากอ่านนะ อันที่สองเขียนให้ใครอ่าน Who ที่แดนบอกเมื่อเช้า ลูกค้าของคุณคือใครภาษาที่ใช้ไม่เหมือนกันลูกค้าเป็นห้าสิบอ้าวเราจะมาแบบบริงกิงกองอะไรอย่างเงี้ยเขาคงแบบ ไม่ได้ได้ เขาคงอะไรของมึงเนี่ยอะไรอะถ้าลูกค้าเป็นเด็กวัยรุ่น อ่าบริกิงกองได้หรือถ้าลูกค้าเป็นวัยรุ่นแต่เรามาโพสแบบโอ้โหสาระมาเต็มเลยลูกเนาะเด็กๆก็ไม่อ่านเพราะฉะนั้น นั่นแหละคือจุดประสงค์ที่แนนให้ตอบว่าลูกค้าของคุณคือใคร เราต้องถามคำถามตรงอันเนี้ย และแต่ต้องบอกในหนึ่งเอ่อสินค้าหนึ่งหนึ่งชิ้นไม่จำเป็นต้องขายให้กับคนคนเดียวกาแฟใครคะ กินได้นะจะได้ไม่หลับ ถ้าเดี๋ยวเข้าปากว่าเดี๋ยวหลับ เมื่อเรารู้จุดประสงค์ของโพสต์นั้นแล้วนะว่าเขียนให้ใครอ่านเราจะรู้ว่าภาษาที่เราใช้เนี่ย เราต้องสื่อสารแบบไหน โอเคนะคะอันต่อไปเขียนที่ไหนเขียนที่ไหนไม่ได้แปลว่าจะเขียนที่สุขุมวิทหรือว่าเขียนที่บ้านอะไรอย่างนี้นะหมายถึงแพลตฟอร์มที่คุณใช้อ่ะคุณเขียนอยู่ที่ไหน Facebook YouTube เว็บไซต์
เอา
ทุกอย่างเขียนไม่เหมือนกัน
พักจาก
แต่ถ้อยคำอาจจะเหมือนกันแต่ว่ารูปแบบการจัดวางไม่เหมือนกันนะคะถามตัวเองว่า
ส่ง
เขียนเพื่ออะไรเขียนให้ใครอ่านแล้วก็เขียนที่ไหน คำว่าเขียนที่ไหน ตรงนี้อยากจะบอกว่าการจัดเรียงหน้าค่ะ สำคัญมากเลยนะ บางคนเขียนโพสต์ดีมากเลยแต่แบบโหต่อกันมาเป็นแบบศิลาจารึกเลยอะ ไม่มีใครอ่านนะจริงๆต่อให้ดีขนาดไหนอะแต่ถ้าแบบโพสต์ที่ดีก็จะมีเว้นวรรคมีรูปแบบอิโมจิต่างๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราสบายตาเวลาอ่านดังนั้นเวลาเราเขียนยาวแต่ว่ามีช่องว่างให้แบบหายใจอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยให้คนอ่านโพสต์เราได้มากขึ้น สุดท้ายแล้ว ต้องการให้คนที่เขาอ่านเขาทำอะไร จุดเนี้ยคือจุดบอดที่หลายๆคนมองข้าม ขายสินค้าเสร็จแล้วแล้วก็ปิดจบไปเลยคนอ่านก็แบบอ่ะแล้วฉันต้องทำอะไรต่อล่ะ ถ้าเราอยากให้เขาซื้อเราก็บอกเลยช่องทางการติดต่ออย่างนี้ ถ้าเราต้องการอยากให้เขาแบบมี react ก็พิมพ์สนใจ หรือกดหนึ่งอะไรเงี้ย ให้เราให้บอกว่าเขาต้องทำอะไร เพื่อให้โพสต์นั้นอ่ะ มีตอบโจทย์กับสิ่งที่เราสื่อสารออกไปแต่ถ้าเราไม่ต้องการให้เขาทำอะไรเลยก็ นั่นแหละค่ะเราอาจจะแค่สร้าง awareness หรืออาจจะแค่บอกโพสต์ลอยๆบ่นสามีหรือทะเลาะกับชาวบ้านมาอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ดังนั้นคำถามข้อแรกที่อยากให้ถามเลยเขียนเพื่ออะไรตรงนี้สำคัญที่สุด การเขียนคอนเทนต์นะคะอ่ะยกตัวอย่าง โพสต์นี้เป็นโพสต์แนนเอง <laughs> รู้ไหมคะว่าจุดประสงค์โพสต์นี้คืออะไร
ขายน้ำจิ้ม
อ่า นี่คืออะไร เป็นโพสต์ธรรมดาที่ดูเหมือนไม่ได้ขายอะไรเลยถูกต้องปะ โพสต์เพราะต้องไงขายกินน้ำจิ้มใช่เขียนให้ใครอ่านเขียนให้เพื่อนอ่าน เพราะฉะนั้นภาษาหมูท้าไหมกินบ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้เพื่อนเราอ่านเพราะว่าเป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวเราสื่อสารกับเพื่อน จุดประสงค์ อ๋อเขียนเขียนหน้าเฟซบุ๊กส่วนตัวก็คือเป็นประมาณอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องยาวมีรูป ก็เนาะเห็นแล้วก็หิวเนาะ <laughs> อันนี้ลูกสาวนะคะ นั่นแหละก็คือแพลตฟอร์มประมาณนี้คำว่าแล้ว action ล่ะต้องการให้เขาทำอะไร ตอนนี้มีคนเล็กด้วยนะ อ่าอยากได้ก็สั่งมาอะไรอย่างนี้นี่คือจุดประสงค์นะคะ